ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง LGBT ทั้งมีครอบครัวแล้ว หรือว่ากำลังจะวางแผนที่จะสร้างครอบครัว ควรจะป้องกันไว้
ฉีดวัคซีนป้องกัน HPV คบกันมาตั้งหลายปีไม่ไว้ใจกันหรอ ผมว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อม
เตรียมพร้อมต่อการสร้างครอบครัวด้วยมากกว่าค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ
สวัสดีค่ะมะนาวค่ะ เราสองคนเป็นคู่หญิงรักหญิงนะคะคบกันมาทั้งหมด 6 ปี 3 เดือนค่ะ เราก็อยู่ด้วยกันไม่ว่าร้องไห้เสียใจหัวเราะยิ้ม
เมื่อต้นปี 2019 พร้อมแล้วที่เราจะมาเริ่มสร้างครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวให้มันเติบโตไปด้วยกันได้
แล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกัน
พอคุณพ่อคุณแม่เห็นชอบเห็นด้วย เราก็เลยโอเค เรามาทำในสิ่งที่เราอยากทำกันดีกว่าค่ะ ก็เลยจัดงานแต่งงานกัน
สวัสดีครับบอลครับ
สวัสดีค่ะ ออมนะคะ ตอนนี้ค่ะเราสองคนก็คบกันมา 7 ปีแล้วค่ะ จริงๆก็ผ่านมาหมดเลยค่ะว่าจะเป็นรักกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปเรื่อยๆค่ะ
เราก็มี plan ว่าเราอยากจะแต่งงานกันปีนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดน่าจะเลื่อนไปจัดงานแต่งงานเป็นปีหน้าแทนฮะ
ใช่ ช่วงปีหน้าการถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะเราก็ plan เอาไว้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่อยากจะทำก็จะเป็นในเรื่องของการไปฉีดวัคซีนป้องกัน HPV มากกว่าใช่
เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนแต่งงาน
เอาจริงๆคู่หญิงรักหญิงอะเนาะเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เราก็จะไม่ได้ใช้ถุงยางอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงเรื่องท้อง แต่เราก็มองไปอีกมุมนึงว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องโรคทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วย
มีช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างศึกษาถึงได้รับรู้ว่ามันมีเชื้อ HPV เนี่ย100 กว่าสายพันธุ์เลยอะค่ะ
ในเพศหญิงก็จะก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องคลอด ในเพศชายก็จะก่อให้เกิดมะเร็งอวัยวะเพศ มะเร็งทวารหนัก สำหรับโรคหูดหงอนไก่ อันนี้เป็นได้ทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายเลย
ในอนาคตนะครับเรามีแผนว่าเราก็จะมีบุตรอยู่แล้ว ซึ่งมันจะไม่สามารถใส่ถุงยางป้องกันได้ การที่เราได้ฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ไปก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราหายห่วง
วัคซีนณปัจจุบันก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน ก็จะเป็นแบบ 2 สายพันธุ์ 4 สายพันธุ์ 9 สายพันธุ์ป้องกันมะเร็งปากมดลูก แล้วก็ครอบคลุมนะคะตัวเชื้อมะเร็งชนิดอื่นๆด้วยที่เกิดจากเชื้อ HPV อะค่ะ
นอกจากสิทธิสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ยเรายังมองว่าสวัสดิการวัคซีนตัว HPV เนี่ยควรจะได้รับทุกเพศทุกวัย
ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อตัวนี้เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นสวัสดิการมันก็ควรจะเท่าเทียมกัน
เท่าที่ทราบมานะครับ ตอนนี้ก็มีนโยบายฉีดฟรีในนักเรียนหญิงชั้นป .5 นะครับ ผมก็เข้าใจนะว่าฉีดในผู้ที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน
จะป้องกันได้ดีกว่า
ใช่ แต่ว่าก็ไม่ได้มี cover ไปถึงนักเรียนชาย หรือเพศอื่นๆ วัยอื่นๆ เชื้อ HPV เนี่ยสามารถติดได้ในทุกเพศทุกวัย ผมก็คิดว่าถ้ามีนโยบายที่ฉีดให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบของคุณผู้หญิงอย่างเดียว แต่ว่าผู้ชายอย่างเราก็สามารถร่วมรับผิดชอบด้วยได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นพาหะ แล้วก็ไม่ให้ติดเชื้อ HPV เองนะครับคบกันมาตั้งหลายปีไม่ไว้ใจกันหรออะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของความไม่ไว้ใจกันนะ มันคือเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อม
เตรียมพร้อมต่อการสร้างครอบครัวด้วยมากกว่าค่ะ
ใช่
อยากจะฝากถึงคู่รักทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง LGBT ทั้งมีครอบครัวแล้ว หรือว่ากำลังจะวางแผนที่กำลังจะสร้างครอบครัว อย่าเดี๋ยว อย่ารอ อย่ามองว่าอันนี้เป็นเรื่องไกลตัว ควรจะป้องกันไว้
เพื่อความปลอดภัยของเราและคนที่เรารักค่ะ